ตอนนั้นที่คุยกันบนโต๊ะในที่โรงพยาบาล สนามสองที่ราชภัฏภูเก็ตว่า นั่งคุยกันว่า จะเอาที่ไหนดีบางคนก็บอกไปเอาที่วัด บางคนบอกว่าไปเอาที่โรงเรียน บางคนก็ไปเอาหอประชุมของเทศบาลบางคนบอกว่าไปเอาสนามบาสที่ปลายแหลมสะพานหินแต่ทุกคนมองถึงแล้วว่าจุดนี้เนี่ยในเนื้อที่สี่สิบไร่ ที่อยู่ที่นี่เป็นสถานที่เรือนจำเก่าแต่ว่าก็เป็นผลดีฮะเนื่องจากว่ามีขอบชิดรอบรั้วขอบชิดนั้นหนีไปไหนไม่ได้มีรั้วที่ มั่นคงแข็งแรงนะครับคนเข้ามาแล้วเนี่ยจากการกักตัวจะหนีไปไหนก็หนีไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ในสถานที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้ในในจุดดีนะครับ เราคิดกันวันนั้นในที่ประชุมนะครับจริงๆเนี่ยเรามองไปถึง หนึ่งพัน แต่ว่าในขณะนี้นี่ทำได้อยู่สามร้อยนะครับสามร้อยถึงห้าร้อยโดยประมาณในคร่าวๆนะครับเป็นสถานที่กว้างขวาง ไม่แออัดแล้วก็ทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยอยู่ที่นี่เป็นการพักคอยนะครับแล้วถ้าคนที่เป็นโรค ถึงขั้นสีเหลืองนี่ก็นำส่งโรงพยาบาลไปแค่นั้นเองครับครับก็บางคนอาจจะอยู่ที่นี่สักไม่กี่วันครบสิบสี่วันก็ห่างหายก็ออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้ครับ ผมถามดูที่ว่า ผมถามกลับไปว่าอยากให้อยากให้นอนข้างถนน หรืออยากจะนอนอยู่ข้างวัดอยากจะนอนอยู่ข้างศาลเจ้าแล้วก็ไปเก็บ คนเข้ามาโรงพยาบาลอาจจะมีชีวิตอยู่หรือไม่หรืออาจจะไม่มีชีวิตอยู่วันนี้คนไทยโดยผู้บริหารสูงสุดผู้ว่าการจังหวัดภูเก็ตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทำดีที่สุดแล้วครับ แล้ววันนี้เนี่ยเป็นการป้องกันครับเราทำที่นี่เราทำเผื่อไว้นะครับเป็นการป้องกันเราอย่าไปคิดว่าคุกคึกเนี่ยผมเองเดี๋ยวจะนอนให้ดูเลยว่าผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะนอนให้ดูตัวอย่างถ่ายออกไปผมยังกล้านอนไม่กลัวอะไร สิ่งที่เรามอบสิ่งดีๆให้ทั้งนั้นวันนี้ถ้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเฉย ไม่ดูแลประชาชนไม่ดูแลผมถามว่าคลัสเตอร์ภูเก็ตจะเป็นยังไงอดอยากตายเลยครับ วันนี้เราเชื่อว่าเราอย่าไปกลัวตำตำตำไอตัวเลขที่พุ่งขึ้นขึ้นสูงขึ้นอย่าไปกลัวครับ สูงขึ้นเท่าไหร่ครับเชื่อผมเลยครับมันจะปักหัวลงเฉพาะจังหวัดภูเก็ตเพราะเป็นคลัสเตอร์ที่เราดูแลได้คลัสเตอร์ที่เราเอ่อเขาเรียกว่าตัดตอนได้เราตัด วงจรตรงนี้ได้อย่างนี้เนี่ยต้องถือว่าเก่งมากในเรื่องนี้ครับ